สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ เป็นบ้านเรียกกันได้ว่าครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ บ้าน2ชั้นค่ะ พื้นที่ขนาด1ไร่ 130 ตารางวานะคะ ราคา 1,700,000 บาทค่ะ มีสระน้ำด้วยนะคะ บนพื้นที่ มีสวนค่ะ มีบ่อเลี้ยงปลานะคะ สามารถเลี้ยงปลาได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ น้ำดีค่ะทุกท่าน บรรยากาศในสวนก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดเช่นกันนะคะ ร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยานะคะ 1,700,000 บาท 1 ไร่ 130 ตารางวาพร้อมบ้านด้วยนะคะ มีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านค่ะ เดินทางเข้าออกได้สบาย สนใจนัดชมพื้นที่แปลงจริง ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ เพื่อเข้ารับชมพื้นที่นะคะ ประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ